เรียนอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ ดิฉันนางสาวอรุณรัตน์ สุกค้าค่ะ รหัสนักศึกษา 218 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ เกี่ยวกับการบริหารการศึกษาค่ะ ในรายวิชากระบวนทัศน์ใหม่ในการบริหารและการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ ซึ่งนะคะก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ที่อาจารย์นำมาทั้ง 30 คำ โดยนำมาแลกเปลี่ยนกับทุกคนในชั้นเรียนดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคำแรกนะคะคำว่า Learning Organization นะคะก็คือองค์กรแห่งการเรียนรู้ค่ะ คือองค์กรที่ยกระดับคุณภาพด้วยการจัดการความรู้ โดยมีการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ทางด้านผลิตภัณฑ์ บริการ กระบวนการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และบรรลุเป้าหมายของคณะทำงานนั่นเองค่ะคำที่สองนะคะ Intelligent Organization นะคะ องค์กรแห่งปัญญาค่ะ องค์กรที่ใช้หลักการ คือองค์กรที่ใช้หลักการและวิธีการจัดการความรู้ หลักการและวิธีการขององค์กรเรียนรู้และเครื่องมืออื่นๆค่ะ เพื่อพัฒนาองค์กรการทำงานสติปัญญาอย่างชาญฉลาดค่ะ ซึ่งส่งผลให้เกิดผลดีต่อองค์กร เกิดการสร้างสรรค์ สามัคคี ความสามารถปรับตัวรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะสำหรับคำที่ 3 นะคะคำว่า Smart Organization นั่นเองค่ะ คือองค์กรอัจฉริยะค่ะ ค่ะคำว่าอัจฉริยะก็คือองค์กรที่สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดนั่นเองค่ะ และสามารถปรับตัวเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันอย่างมีเอกลักษณ์ รวมทั้งการสร้างคุณค่าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำที่ 4 นะคะคำว่า Professional Learning Community ค่ะ หรือ PLC นั่นเองค่ะ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพค่ะ ซึ่งคำนี้เป็นคำที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ในอาชีพของเรานะคะ คือเป็นการร่วมมือร่วมใจของครู ผู้บริหารโรงเรียน และหน่วยงานศึกษาที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ไปที่ผู้เรียนค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถพัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ ผ่านการวางแผน การมีวิสัยทัศน์ ร่วมมือกัน และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำที่ 5 นะคะ ก็คำว่า healthy organization ค่ะ ก็คือ healthy organization นะคะ ถ้าแปลตามตัวเลยก็คือองค์กรสุขภาพดีค่ะ แต่นะคะก็คือมีหลายคำจำกัดความค่ะ แต่ที่เป็นโมเดลที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือองค์กรมีความสุขสนุกสนานบน3ปัจจัยพื้นฐาน คือมีความพึงพอใจนะคะ ในความรู้สึกเป็นเจ้าของหรือส่วนร่วมขององค์กร ก็คือและการมีความสมดุลนะคะ สามารถเรียนรู้และเติบโตไปข้างหน้าได้นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับคำที่ 6 นะคะ ก็คือคำว่า Happy Workplace นะคะ ก็คือองค์กรแห่งความสุขค่ะ เป็นแนวคิดหลักที่มุ่งดำเนินงานกับกลุ่มเป้าหมายหลัก คือคนทำงานในองค์กรค่ะ ที่ถือเป็นบุคคลสำคัญ และเป็นกำลังหลักของทั้งครอบครัว องค์กร ชุมชน และสังคม การสร้างความสุขในที่ทำงานนั่นเองค่ะ สำหรับคำที่ 7 นะคะ ก็คือ Ecological Organization ค่ะ คือองค์กรทางนิเวศวิทยาค่ะ องค์กรนี้ก็คือองค์กรที่ดำเนินงานโดยคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดกับระบบนิเวศค่ะ ทั้งสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ สำหรับคำที่ 8 นะคะ คือคำว่า Innovation Based Society นะคะ ก็คือสังคมแห่งนวัตกรรมค่ะ ก็คือเป็นสังคมที่ส่งเสริมให้มี การคิดค้นหรือพัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้น เพื่อทดแทนสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพแบบเดิม ทั้งในรูปแบบของสิ่งของ การให้บริการ การปฏิบัติหรือกระบวนการ รวมถึงข้อกฎหมายนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะ คือคำที่ 9 ค่ะ Knowledge Based Society นะคะ ก็คือสังคมแห่งฐานความรู้ค่ะ คือกลุ่มของคน องค์กร สมาคม รวมไปจนถึงสังคมระดับชาติที่ยึดเอาความรู้ การสร้างการจัดการความรู้ เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารและสารสนเทศนะคะ ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาสังคม เศรษฐกิจทดแทนหรือแรงงานหรือเงินทุนได้นั่นเองค่ะ ค่ะดำเนินมาถึงคำที่ 10 แล้วนะคะ คำที่ 10 นะคะ Wisdom Based Society ค่ะ เป็นหมายถึงสังคมการสร้างสังคมแห่งปัญญาค่ะ ก็คือจะเป็นการสร้างสังคมที่ ทำให้มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อสร้าง มนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่ไม่ได้เน้นแต่วิชาการมาค่ะ เราก็ต้องมี หลายๆสิ่งเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับคำต่อไปนะคะคำว่า creative thinking นะคะ ก็คือการคิดสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งการคิดสร้างสรรค์นะคะ นี่หมายถึงนะคะ ความสามารถในการมองเห็นถึงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ หรือขยายขอบเขตความคิดออกไปจากกรอบความคิดเดิมที่มีอยู่สู่ความคิดใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เพื่อค้นพบคำตอบที่ดีสุด ให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับคำต่อไปนะคะ คือ global vision นะคะ ก็คือหมายถึงนะคะ วิสัยทัศน์ระดับโลกค่ะ ก็คือการมองเห็นภาพอนาคตของผู้นำและสมาชิกในองค์กรค่ะ ซึ่งได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติค่ะ มีการกำหนดจุดหมายปลายทางที่เชื่อมโยงกับภารกิจค่านิยม และความเชื่อเข้าด้วยกันค่ะ แล้วมุ่งสู่จุดหมายปลายทางที่ต้องการจุดมุ่งหมายปลายทาง ดังกล่าวต้องชัดเจนค่ะ มีพลังและความเป็นไปได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะ Cooperative Working Team นะคะก็คือคำว่าทีมนั่นเองค่ะ คือการร่วมมือกันทำงานโดยที่ทุกคนต่างเป็นผู้นำร่วมกัน โดยผลัดกันขึ้นมาทำตามสถานการณ์และความถนัดความรับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ที่ไว้วางใจกันและร่วมกันสร้างนะคะ ก็คือเปิดใจสื่อสารและก็คือ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายที่สร้างด้วยกันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือ information skill นะคะ ก็คือหมายถึงทักษะด้านสารสนเทศค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงการสารสนเทศการอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดประสิทธิผล และมีวิจารณญาณตามสมรรถนะที่เกิดขึ้นค่ะ รวมไปถึงความรู้พื้นฐานที่จะประยุกต์ใช้สารสนเทศในกรอบแห่งคุณธรรมจริยธรรมที่มีนะคะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะ เป็นคำว่า professional personality นะคะ ก็คือในเรื่องของบุคลิก 5 ประการค่ะ ก็คือบุคลิกภาพที่กำหนดจากคุณลักษณะที่เรามีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งลักษณะนิสัยของคนที่มีระเบียบวินัยที่พึ่งพาได้ มีประสิทธิภาพ และมีความรับผิดชอบสูงค่ะ รวมไปถึงลักษณะของอารมณ์ดี เป็นมิตร ชอบพบปะผู้คน และลักษณะนิสัยที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น นึกถึงคนรอบข้าง ซึ่งรวมไปถึงนิสัยแห่งการเตรียมพร้อม และมักคิดถึงสิ่งที่ร้ายที่สุดเกิดขึ้น พร้อมทั้งวางแผนเตรียมรับมือไว้อย่างดีนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะคำต่อไปก็ problem based learning นะคะ ก็คือการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานค่ะ เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้ ปัญหานั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้เรียน อาจเป็นเรื่องที่ผู้เรียนสนใจนะคะ มีความหมายกับผู้เรียนที่สามารถนำมาสร้างกระบวนการเรียนรู้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือ making school นะคะ ก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศค่ะ คือ best practice นะคะ เกี่ยวกับองค์กรอื่น ภายใต้กติกาสากล โดยมีแนวคิดว่าองค์กรใด นั้นไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง มีองค์กรที่เก่งกว่าในบางเรื่องนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือ Digital Technology นะคะ ก็คือหมายถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะมาใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์และเต็มศักยภาพในการพัฒนาสารสนเทศนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือคำ Professional Learning Community ค่ะ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะคะ ซึ่งหมายถึงการร่วมมือหรือ PLC ของครูและผู้บริหารในโรงเรียนเพื่อนำปัญหามาสร้างมาหาทางออกร่วมกันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะ Learner Center ค่ะ ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบศูนย์การเรียนนะคะ เป็นกระบวนการที่ผู้สอนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้ผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองตามความต้องการนั่นเองค่ะ ค่ะ ค่ะคำต่อไปนะคะ Mentor Coaching นะคะเป็นการทำหน้าที่ในการชี้แนะค่ะคำว่าโค้ชนะคะก็คือเป็นการทำหน้าที่ในการชี้แนะการสอนให้พัฒนาทำงานให้ดีขึ้นนะคะ และก็ Mentor ก็คือทำหน้าที่ในการช่วยเพิ่มศักยภาพของงานช่วยให้ ทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถนั่นเองค่ะค่ะสำหรับคำต่อไปก็คือ Organizational Area นะคะ Area ก็คือพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ค่ะคือหุ้นส่วนระยะยาวค่ะและการตกลงความร่วมมือขององค์กรหรือบริษัท2องค์กรขึ้นไปเพื่อกำหนดเป้าหมายสำคัญร่วมกันนะคะค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะ Leadership Power นะคะเป็นคำว่าหมายถึงภาวะผู้นำการกระทำระหว่างบุคคลโดยที่บุคคลที่เป็นผู้นำอาจจะใช้อิทธิพลหรือการ สร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มบุคคลอื่นหรือการกระทำตามเป้าหมายที่ผู้นำ กำหนดไว้ค่ะเป็นกระบวนการนะคะไม่ใช่ตัวบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับคำต่อไปนะคะเป็นคำว่า concept ค่ะก็คือความคิดรวบยอดหรือมโนทัศน์ค่ะก็คือความเข้าใจที่เป็นภาพรวมขององค์ความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งจากการกลั่นกรองข้อมูลข้อเท็จจริงที่บุคคลได้รับหรือเรียนอย่างมีระบบระเบียบอย่างถูกต้องตามข้อมูลที่ได้รับค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า value ค่ะ value นะคะก็คือความคิดหรือความเชื่อที่บุคคลพิจารณาว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมีคุณค่าจึงนำมาใช้ในการประกอบตัดสินใจที่แสดงถึงพฤติกรรมออกมาในสถานการณ์ต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือ perception ค่ะ perception นะคะเป็นการรับรู้ค่ะการแปลก็คือจะมีสิ่งเร้ามากระทบการถ้าพูดโดยตรงก็คือเหมือนกับการรับประสาทสัมผัสทั้ง5ของเราเมื่อมีสิ่งเร้ามากระทบเราก็จะได้รับและเราจะประมวลผลแปลความไปถึงการรับรู้ว่า มีสิ่งเร้าก็ทำให้เกิดความรู้สึกทำให้เกิดประสบการณ์ว่าเราควรทำในสิ่งที่เรา รับรู้มา มากน้อยเพียงใดค่ะแล้วก็แปลความหมายออกจากสิ่งที่เราสัมผัสได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า knowledge based society นะคะก็คือสังคมฐานความรู้นั่นเองค่ะก็คือเป็นเรื่องของกลุ่มคนองค์กรสมาคมไปจนถึงสังคมนะคะที่ระดับชาติที่ยึดเอาความรู้การสร้าง และการจัดการความรู้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารและสารสนเทศรวมไปถึงการนำความรู้มาสร้างประโยชน์นั่นเองค่ะค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า wisdom based society ค่ะเป็นการสร้างสังคมแห่งปัญญานะคะก็คือส่งเสริมการ สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้โดยที่ไม่ใช่แค่วิชาการนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำต่อไปนะคะ เป็นคำว่า Technology Based Society ค่ะ เป็นสังคมแห่งเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งเป็นสังคมที่มุ่งสร้างหรือพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต หรือ ยังมุ่งสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับคนในสังคมทั้งด้านเศรษฐกิจหรือสังคมด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำสุดท้ายนะคะ Innovation Based Society ค่ะ เป็นสังคมแห่งการสร้างนวัตกรรมค่ะ เป็นสังคมที่ส่งเสริมให้มีการคิดค้นหรือพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา เพื่อทดแทนสิ่งที่ ไม่มีประสิทธิภาพแบบเดิม ทั้งในรูปแบบของสิ่งของการให้บริการ การปฏิบัติรวมไปถึงกระบวนการนะคะ ค่ะสำหรับคำศัพท์ที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ก็ดิฉันก็ศึกษาและได้ข้อมูลดังนี้ หากมีข้อผิดพลาด หรืออ่านผิดยังไงก็ขออภัย ในส่วนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ